สำหรับชุดติดตั้งเองนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ หนึ่ง จะเป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ เราก็จะเข้าสายไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนสายไฟก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ เพื่อต่อเข้ากับตู้นะคะ ก็จะมีสีน้ำตาล ดำ แล้วก็เทานะคะ ต่อไปก็จะเป็นฝาครอบบ่อนะคะ ก็จะมี สอง ขนาดนะคะ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สอง นิ้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแท่งกาวนะคะ เอาไว้ต่อกับสายดินนะคะ แล้วก็จะเป็นเชือกนะคะ ก็จะมีขนาด สี่สิบ เมตร แล้วก็ ห้าสิบ เมตรค่ะ แล้วก็จะมีสายไฟ พี วี แดงดำนะคะ ไว้ต่อกับแผงเพื่อเข้าตู้ควบคุมนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตู้ควบคุมนะคะ ก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะคะ ตู้นี้ก็จะมีเบรกเกอร์สองตัวนะคะ ก็จะมี เอ ซี และ ดี ซี นะคะ แล้วก็จะมี surge กันฟ้าผ่านะคะ ตัวแผงจะเป็นแผงขนาด ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะคะ เป็นแผงรับแสงสองด้านนะคะ เป็นแผง mono half cell นะคะ ก็จะขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะใช้ สาม แผงหรือว่า สี่ แผงนะคะ